สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับพบกันครับ TomStory Car X Lifestyle นะครับมาใน อี พี นี้นะครับเรายังอยู่กับ BMW นะครับผมกับตัวนี้เลยครับ เจ้า BMW สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับรถ พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid จาก BMW ครับและนี่ก็คือการ LCI นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเจ้า สามสองศูนย์ ดี LCI กันไปแล้วนะครับมาคราวนี้ครับ สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะได้ความเป็นไฟฟ้า แต่ก็ยังคงกังวลกับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ความเป็น พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid น่าจะตอบโจทย์ได้พอสมควรเลยทีเดียวครับ เจ้าคันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และจะเจ๋งขนาดไหนกับ สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้ ถ้าพร้อมแล้วตามทอมไปลุยกันเลยครับ มาพูดถึงในเรื่องของดีไซน์ก่อนดีกว่านะครับ แน่นอนครับ หลายๆคนคงจะได้สัมผัสกับเจ้าซีรีส์สามใหม่ LCI กันไปแล้วนะครับ เจ้า สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้ก็ยังคงดีไซน์ของความเป็น LCI ด้วยดีไซน์ของไฟหน้าที่เป็นตัว L คว่ำแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ในยุคปัจจุบันนี้สำหรับซีรีส์สามนะครับ รวมไปถึงไฟหน้าที่ให้มานะครับ นี่คือ Adaptive LED ที่ทาง BMW ใส่มาให้เรียกได้ว่าใส่แบบจัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ นี่เป็นไฟหน้าที่ผมถือว่าดูสวยงามและดูลงตัวมากๆกับซีรีส์สามใหม่ LCI ตัวนี้นะครับผมเจ้าคันนี้อย่างที่บอกไปครับว่าเขามาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าดีไซน์ด้านหน้าจะดูค่อนข้างสปอร์ตอยู่พอสมควรเลยทีเดียว และที่สำคัญเขามีการตัดสีดำที่เป็น gloss black แบบนี้เข้ามาทำให้เจ้า สามสามศูนย์ อี คันนี้ดูสปอร์ตและก็ดูหล่อเหลามากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้าที่เป็นไตคู่เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีเทคโนโลยีในส่วนของแฟลปด้านในนะครับเพื่อเปิดปิดเพื่อให้ลมเข้าไประบายความร้อนของเครื่องยนต์และปิดเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับเพื่อเป็นการวอร์มเครื่องไปในตัวนะครับรวมไปถึงด้านล่างครับ เราเห็นว่าเขามีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ เรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย BMW จัดมาแบบเต็มๆ รวมไปถึงสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามีกล้องหน้ามาให้ด้วย มีกล้องหน้าแบบนี้ด้านข้างก็มีด้านหลังก็ต้องมีเช่นกันนะครับ ดังนั้นคุณสามารถมอง ส สามหกศูนย์ รอบตัวรถได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ที่เรานำมานะครับเป็นโลโก้ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ย BMW จะใช้โลโก้นี้อยู่ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ เรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลอง BMW M ของเขานะครับ ดังนั้นในช่วงนี้เราจะเห็นโลโก้นี้อยู่ใน BMW หลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงทั่วโลกด้วยที่ใช้โลโก้เดียวกันนี้ทั้งหมดนะครับผม พอเป็นรถในสไตล์ พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid นะครับ แน่นอนครับ เจ้าคันนี้เนี่ยมาด้วยเครื่องยนต์บวกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับมาด้วยเครื่องยนต์เบนซินกับเทคโนโลยี Twin Power Turbo จาก BMW นะครับผม รวมไปถึงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่มีความจุอยู่ที่ สิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ ดังนั้นเจ้าคันนี้นะครับเมื่อมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานประสานร่วมกันแล้วเนี่ยนะครับเขาจะให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า กับ torque และแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ถือว่าเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พอเพียงแล้วล่ะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ รวมไปถึงด้วยโหมดของเขาที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในโหมดของไฮบริดนะครับ แล้วก็ Hybrid Eco Pro เนี่ยทำให้รถคันนี้มันมีทั้งความแรงบวกมาด้วยถ้าเกิดคุณต้องการความประหยัดก็ยังสามารถที่จะตอบโจทย์นั้นได้เช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นคันนี้จึงน่าสนใจมากๆ ขยับไปต่อกันที่ด้านข้างดีกว่าครับ ขยับมาต่อกันที่ด้านข้างดีกว่านะครับล้อแม็กที่ทาง BMW ให้มาอย่างที่บอกไปครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเป็น M Sport นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งในสไตล์ M นะครับเรียกว่า M Sport Pro นะครับสำหรับเจ้าตัว สามสามศูนย์ อี คันนี้นะครับในส่วนของล้อแม็กเองเนี่ยให้มาที่ขอบ สิบเก้า นะครับรัดมาด้วยยาง Pirelli P ศูนย์ นะครับกับซีรีส์ยางที่ใส่มาให้นะตรงนี้เนี่ยเป็น สอง สอง ห้า สี่สิบ สิบเก้า นะครับผมและเป็นยาง Run Flat ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยด้านในครับในส่วนของระบบเบรกเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคาลิเปอร์เบรกไซส์ใหญ่มาเลยนะครับผมถือว่าอันนี้หล่อมากๆถ้าเราเทียบกับ สามสองศูนย์ ดี ที่เป็นดิสเบรกธรรมดาเนี่ยเจ้า สามสามศูนย์ อี เนี่ยทำให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตมากกว่าเดิมขึ้นอีกด้วยเบรกที่ใส่มาให้ชุดนี้จาก BMW นะครับแล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้ตัดกับสีรถที่เรานำมาถือว่าอันนี้ผมว่าสวยงามและเบรกดีมากๆเลยทีเดียวถือว่าหยุดแรงม้า สองร้อยเก้าสิบสอง ตัวที่อยู่ภายใต้ฝากระโปรงนี้ได้แบบอยู่หมัดเลยทีเดียวนะครับขยับมาบริเวณนี้ครับเราจะเห็นว่ามีช่องอยู่หนึ่งช่องนะครับซึ่งช่องนี้เอาไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับผมซึ่งคุณสามารถชาร์จได้แบบ ดี ซี เท่านั้นนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปครับว่าแบตเตอรี่ของเจ้า สามสามศูนย์ อี คันนี้เนี่ยมีไซส์แค่ สิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับด้วย paper นะครับที่บอกมาเนี่ย spec sheet บอกว่า หกสิบ กิโลแต่วิ่งจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงเพราะว่าจากที่ทอมได้ลองขับมาดูแล้วเนี่ยเต็มที่ก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆถึง ห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมถือว่าแบตเนี่ยอาจจะดูน้อยไปสักนิดนึงนะครับถามว่าใช้งานพอเพียงได้ไหมมันดูปริ่มมากๆเลยนะครับใครที่อยากใช้แบบเพียวๆผมว่าเลือกเป็นโหมดไฮบริดรถดูจะให้การตอบโจทย์ที่ดีกว่าสำหรับเวลาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับด้านข้างครับเราจะเห็นว่าบริเวณนี้กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวบริเวณนี้แล้วก็กล้องบริเวณนี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปกล้องหน้ากล้องข้างและกล้องหลังมีให้มาแบบครบๆเลยนะครับขยับมาด้านข้างบริเวณนี้เราจะเห็นว่ากระจกเนี่ยเขาจะมีกรอบที่เป็นสีดำนะครับเป็น glossy black นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็น frameless นะไม่ได้เป็น frameless นะครับผมยังคงดีไซน์ที่ให้มาเนี่ยเป็นสีดำบริเวณนี้ผมถือว่าพอรถสีนี้นะตัดกับสี glossy black แบบนี้มันดูค่อนข้างเท่มากๆนะครับด้านบนนะครับหลังคามีมาให้เป็น sunroof นะครับซึ่ง sunroof เนี่ยจะมีแค่ด้านหน้าบริเวณนี้เท่านั้นไม่ได้เป็น panoramic ยาวไปถึงด้านหลังนะครับมีแค่ส่วนด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมในส่วนของด้านหลังเองเนี่ยรถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับดังนั้นในส่วนของล้อหลังเองเนี่ยซีรีส์ยางไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลือกใช้ซีรีส์ยางล้อหลังอยู่ที่ สอง ห้า ห้า สาม ห้า สิบเก้า นะครับผมซึ่งด้านหลังเองเนี่ยนะครับก็จะมีดิสเบรกที่มีโลโก้ M อยู่บริเวณนี้ด้วยเป็นสีแดงเข้ากับคาลิเปอร์เบรกด้านหน้านะครับผมล้อแม็กก็เป็นลายเดียวกันนะเป็น M แบบนี้เหมือนกันนะผมถือว่าดูลงตัวด้านข้างสวยมากๆอันนี้ใครที่ได้สัมผัสเจ้าตัว แอล ซี ไอ นี้แล้วจะรู้เลยว่านี่เป็นอีกหนึ่ง body ที่คนที่ชื่นชอบในซีรีส์สามหรือว่า Beamer ตัวจริงเนี่ยน่าจะถูกใจได้ไม่ยากครับไปต่อกันที่ด้านหลังดีกว่าตามมาเลยครับ ขยับมาในส่วนของด้านหลังครับไฟท้ายดีไซน์หล่อเหลาเลยทีเดียวนะและที่สำคัญรมดำมาแบบนี้นะผมถือว่ามันดูสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะด้านบนฝาท้ายครับแอบมี ducktail เล็กๆบริเวณนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตนะฮะแล้วก็อาจจะช่วยกดท้ายได้ในบางส่วนนะฮะเวลาคุณขับเร็วๆเนี่ยถามว่าชิ้นเล็กขนาดนี้จะมีผลไหมอันนี้ต้องตอบนะถ้าคุณขับเร็วๆตัวนี้มีผลมากๆเลยทีเดียวนะครับในการกดท้ายสำหรับเจ้ารถคันนี้และเป็นขับเคลื่อนล้อหลังแบบนี้ด้วยนะครับด้านล่างมีเซ็นเซอร์มาให้ที่บอกไปครับกล้องท้ายมีมาให้ในส่วนของดีไซน์ของกันชนด้านหลังผมถือว่าสวยงามนะมีการตัดกันระหว่างสีตัวรถกับสีดำ gloss black บริเวณนี้นะครับทำให้คันนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีอารมณ์ของ diffuser เล็กๆด้านท้ายนะครับในส่วนของท่อไอเสียเองออกซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะครับนี่คือโดยรวมทั้งหมดของด้านท้ายนะครับในส่วนของฝาท้ายเองเนี่ยนะครับผมเป็นแบบไฟฟ้าครับแต่ข้อเสียคือเป็นไฟฟ้าแบบนี้หลายคนจินตนาการต่อว่าต้องมี kick sensor ใช่ไหมเจ้าคันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ได้ใส่ kick sensor มาให้นะครับดังนั้นคุณสามารถปิดฝาท้ายหรือเปิดฝาท้ายจากด้านหลังด้านในรถหรือว่าจากรีโมท แบบนี้เท่านั้นนะครับคุณไม่สามารถเตะปิดหรือเปิดได้ครับนี่คือทั้งหมดโดยรวมของภายนอกนะครับของ BMW สาม สาม ศูนย์ อี M Sport คันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าตามทอมไปเลยครับ เข้ามาด้านในกันหน่อยดีกว่า ปิดปุ๊บเหยียบเบรกกด push start ครับ โอ้โห เสียงมาเลยครับ เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้สึกว่ามันเงียบมากนะ เพราะแน่นอนครับด้วยความที่เขามีแบตเตอรี่หรือมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยทำให้เวลาเริ่มต้นการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องสตาร์ทเลยใช้แบตเตอรี่หรือมอเตอร์ไฟฟ้าที่เขาให้มา สิบสอง กิโลวัตต์อาวเนี่ยเป็นตัวช่วยในการเริ่มต้นนะครับ ผมก็ถือว่าค่อนข้างเงียบแล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าจอเองครับ แน่นอนเราได้สัมผัสกันไปแล้วนะกับความเป็น แอล ซี ไอ นะครับ หน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นไซส์ขนาด สิบสองจุดสาม บวกกับ สิบสี่จุดเก้า นะครับ ผมให้มาแบบนี้เลยยาวๆแบบนี้เป็นแบบโค้งแบบนี้ด้วยนะครับ การทำงานง่ายๆครับ อย่างที่บอกกันไปว่า interface ของ BMW เนี่ยผมถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไหลลื่นมากๆนะครับ ผมเป็นมิตรกับผู้ขับขี่หรือผู้ใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะ BMW เนี่ยยังคงให้ในส่วนของ iDrive มาด้วยเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าใครที่ยังถนัดกับการใช้ iDrive คุณก็สามารถใช้ iDrive ได้นะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเอื้อมไปทัชในส่วนของหน้าจอบริเวณนี้นะครับ ก็หมุนจาก iDrive ได้เช่นเดียวกันนะครับ การทำงานสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับ แล้วก็ง่ายมากๆ และดีมากๆ อันนี้ต้องยอมรับ รวมไปถึงนะครับ การมองกล้องรอบคันเนี่ย คุณผู้ชมดูสิ คุณภาพของหน้าจอดีมากๆ และชัดมากๆ อันนี้เราไม่เคยติ BMW เลยนะฮะ ผมถือว่าให้มาดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถอยหลังจอดแบบอัตโนมัติมีให้ด้วยนะครับ เป็น Park Assist นะครับ เรียกได้ว่าสามารถจอดตามแนวถนนหรือว่าเข้าซองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จัดมาให้ในคันนี้เลยนะครับพอเป็นตัว แอล ซี ไอ อย่างที่บอกไปครับ หัวเกียร์หายไปแล้วนะครับผมเป็นแค่บริเวณนี้นะครับผมเป็นเกียร์ไฟฟ้านะ แล้วก็เจ้าคันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้านหลังด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ยังคงอยากสนุกกับรถของคุณ คุณก็สามารถมา change เกียร์หรือว่า เล่นรถคันนี้ผ่านการขับขี่ด้วย Paddle Shift ด้านหลังตรงนี้ได้ เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ยังคงให้ความสนุกสนานและอรรถรสอยู่นะครับ Head Up Display มีมาให้นะครับผมรวมไปถึงบริเวณนี้มีที่ชาร์จนะครับเป็น Wireless Charging นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type A มาให้ หนึ่ง พอร์ตบริเวณนี้นะครับมี Power Outlet มาให้นะครับรวมไปถึงด้านใน สามารถเก็บของได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ มี ยู เอส บี Type C มาให้บริเวณนี้อีกหนึ่งพอร์ตด้วยนะครับผม โดยรวมถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับ Texture ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า ก็ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนะ รวมไปถึงเบาะเองหนังที่ให้มาและเดินด้ายที่เดินมาบริเวณนี้เนี่ยเป็น stitching สีน้ำเงินนะครับเรียกได้ว่าเข้ากับตัวรถเลยนะครับผมในส่วนของเบาะเองนะครับ ฝั่งคนขับมี Memory ให้สอง Memory ด้วยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างดีมากๆ ด้านบน คุณสามารถเปิดหลังคาของคุณได้นะ Sunroof นะฮะ เออ นี่เป็นไงล่ะ เปิดปุ๊บ ก็สามารถรับลมได้เวลาขับขี่ไกลๆนะครับ อันนี้ผมถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วก็ใช้งานได้แบบสบายๆ อย่างที่บอกไปครับ พอเป็น แอล ซี ไอ BMW ดีไซน์ให้ดูมินิมอลขึ้นนะครับ ดู clean มากขึ้นน้อยๆ แต่ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันที่โชว์อยู่บริเวณนี้ อันนี้ perfect ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบาะแถวสองดีกว่าครับ ตามไปเลยครับ มาต่อกันที่เบาะแถวสองครับ ว้าว โดยมิติของตัวรถเองนะครับผมของเจ้าตัว Series สาม แอล ซี ไอ เนี่ยผมถือว่าดีไซน์มาได้อย่างดีโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการที่เราจะเลือกไม่ว่าจะเป็นตัว สามสองศูนย์ ดี ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หรือว่าคุณจะมาเลือก สามสามศูนย์ อี ที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยมิติตัวรถมันไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันในที่อรรถรสในการขี่ผ่านเครื่องยนต์ที่คุณสามารถเลือกได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซล Plug-in Hybrid ดังนั้นผมยอมรับเลยว่าองค์รวมต่างๆเนี่ยรถคันนี้โดยพื้นฐานเขาทำมาดีอยู่แล้ว ในส่วนของด้านหลังเองนะครับแอร์ก็ยังมีให้ปรับอีกหนึ่งโซนนะครับดังนั้นเจ้าคันนี้มีทั้งหมดสามโซนด้วยกันนะครับก็คือโซนด้านหน้าแยกซ้ายขวาและอีกหนึ่งโซนด้านหลังนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงมีพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้อีกสองพอร์ตบริเวณนี้นะครับผมอ่ะโดยรวมโอเคครับผมถือว่านั่งหลังได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ใครที่เคยสัมผัสตัว Series สาม แอล ซี ไอ มาแล้วเนี่ยไปได้ไกลๆครับนั่งหลับยังได้ อันนี้ผมต้องยอมรับว่ามิติตัวรถเนี่ยทำให้คนตัวใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยสามารถนั่งได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตรงกลางเอาลงมาได้ยิ่งวางเท้าแขนแบบนี้โอ้โหยิ่งสบายไปใหญ่เลยครับ เปิดขึ้นมามีที่วางแก้วน้ำซ้ายและขวาบริเวณนี้นะครับผมนี่คือดีไซน์ของเจ้า BMW Series สาม แอล ซี ไอ ไม่ว่าจะเป็น สามสองศูนย์ ดี สามสามศูนย์ อี แบบนี้ทั้งหมดครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเจ้าคันนี้จุดเด่นและไฮไลท์ของเขากับเครื่องยนต์ พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid นะครับที่ให้พละกำลังที่ผสานกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และ torque หรือว่าแรงบิดเนี่ยที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ซึ่งมันดูเยอะมากนะในด้านของตัวเลข แต่ว่าถ้าเกิดเราไปขับจริงล่ะ เราจะรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับว่า สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้จะให้ feeling ในการขับขี่สนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวเราไป test drive กันครับ ไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในเจ้า BMW สามสามศูนย์ อี M Sport แล้วเรียบร้อยนะครับผม ด้วยความเป็น BMW เองเนี่ยนะครับผมผมถือว่าเป็นรถที่ขับค่อนข้างสนุกแล้วก็โดยพื้นฐานเนี่ย BMW set up มาได้อย่างดี โดยพื้นฐานอยู่แล้วจากโรงงานนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าด้วย character ของ บี เอ็ม เองเนี่ยนะครับเป็นรถที่ขับสนุกให้ performance ที่ดีดังนั้นใครที่รักในการขับขี่เองเนี่ยคุณจะชื่นชอบมัน แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความสบายหน่อยเนี่ยผมว่า BMW อาจจะไม่ใช่รถที่นุ่มนวลที่สุดแต่ก็ยังมีความรู้สึกของความนุ่มนวลให้เราได้สัมผัสอยู่บ้าง แต่ก็คงไม่ทั้งหมดนะครับ และด้วยความที่เจ้าคันนี้เป็นยาง run flat มาด้วยแล้วเนี่ยความกระด้างอาจจะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกมากมายอะไรนัก แต่อย่างที่เราได้พูดไปตั้งแต่ต้นนะครับว่ารถคันนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยเราคงจะไปโฟกัสในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid นะครับที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียงนะครับผมด้วยเทคโนโลยี Twin Power Turbo ที่ให้พละกำลังบวกกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าของเจ้าคันนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และ torque แรงบิดแบบเหลือๆเลยครับที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรทำให้รถคันนี้จากที่เป็นซีดานปกติมันกลายเป็นรถที่ขับสนุกมากขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวครับ ในส่วนของ handling เองเนี่ยผมถือว่าการตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยทำออกมาได้ดีครับ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ บี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ ว่า ให้ความรู้สึกที่ไม่ได้หนักมากและไม่เบาจนเกินไป ผมว่าหน่วงกำลังดี แบบนี้ผมชอบ และด้วยไซส์พวงมาลัยเองนะครับแหมเป็นไซส์ที่ผมชื่นชอบ โดยปกติอยู่แล้วคุณผู้ชม มันกำลังพอดีมือกับคนมือใหญ่ ๆ แบบผมนะครับ เอาละตอนนี้เห็นไหมพอเราซิกแซกหน่อยปุ๊บ ก็ถือว่ามั่นใจได้ครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ดูสิ และด้วยความที่ รถคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับ การทำงานของเขาเนี่ยมาได้ทันใจมาก ๆ เลยทีเดียวครับ เพราะว่าช่วงต้นของเครื่องยนต์เนี่ย เจ้าคันนี้ใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นตัวช่วยด้วย character ของมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า torque และ แรงม้าของเขาเนี่ยจะมาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่รอรอบเลย มันทำให้ ตัดปัญหาในเรื่องของการรอรอบกับรถเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ BMW ทำออกมาได้ค่อนข้าง smooth นะครับ เวลาขับขี่ในเมืองอย่างตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะ ผมถือว่า มาให้ใช้แบบ ง่ายๆเลยครับ แตะนิดเดียวอ่ะคุณผู้ชม ไปดีเลยฮะ เนี่ยผมใช้คันเร่งแค่นิดเดียวเนี่ยผมลองเร่งนิดนึงนะ ผมจะเร่งแซงหน่อย ดูสิ คันเร่งเนี่ยเรียกได้ว่าแค่แตะไม่เยอะมากครับ ก็มีพละกำลังมี torque มีแรงม้าและแรงบิดเนี่ยมาให้ใช้แบบ สบายๆแล้วนะครับ อ่าลอง kick down ครับ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห มาเร็วฮะ โอ้ เมื่อกี้เหยียบปุ๊บนี่ ซุ้มเสียงนี่ มาสนุกเลยฮะ แต่พอเป็นเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยอาจจะมีการรอรอบอยู่บ้างเนาะ แต่ handling ดี อันนี้ถูกใจนะฮะ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าครับ แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ให้จากเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สี่สูบแถวเรียง Twin Power Turbo นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตลอง kick down นิดนึงก็แล้วกันนะ ขึ้นเนินแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห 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 คุณผู้ชม change เกียร์ช่วยนิดนึง โอ้ ดึง ผมออกซ้ายหน่อยนะครับ ปึ๊บ ไป เร่งแซงทันใจครับ นี่แป๊บเดียวร้อยยี่แล้วฮะ ร้อยสามสิบ โอ้มาดีเลยฮะ ไม่ต้องรอนานครับ ผมถือว่าทันใจมาก โอ้เอาจริงนะคุณผู้ชม ขับสนุกมากครับ ใครที่ชื่นชอบ feeling การขับขี่ที่สนุกสนานนะครับ สามสามศูนย์ อีคันนี้ให้ความรู้สึกที่ขับสนุกมาก โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมดไฮบริดนะคุณผู้ชม ผมขอเปลี่ยนไปเป็นโหมดสปอร์ตดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ Extra Boost ครับ ทุกอย่างเปลี่ยน feeling เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนครับ คราวนี้พอเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บ kick down อื้อหือ เสียงเปลี่ยนขึ้นมาอีกหน่อยครับ เสียงจะคำรามขึ้นมาอีกนิดนึง รถกระชากเร็วขึ้นหน่อยครับ ลากรอบขึ้นไปครับ โอ้โห อย่างนี้สิ feeling ของ บี เอ็ม จริงๆ พอโหมดสปอร์ตปุ๊บ feeling เปลี่ยนเลยครับ แต่พอเป็น plug-in hybrid ครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าหลายคนบอก แล้วถ้าผมไม่ชอบความสปอร์ตแบบนี้ล่ะ ผมอยากประหยัด อ่ะ ได้ ไปไฟฟ้าล้วนเลยจ้ะ คุณก็จะได้อีก feel ของ ความประหยัดผ่านระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าใช้งานสบายๆในทุกๆวันเนี่ย เป็นไฮบริด หรือคุณจะปรับเป็น Hybrid Eco Pro ก็จะทำให้รถคันนี้ช่วยในเรื่องของความประหยัดได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว อันนี้มันเลยเป็นสิ่งที่รถคันนี้ให้กับผู้ที่ขับขี่ เรียกได้ว่าคุณจะสนุกกับรถได้ไหม ได้ความแรงมีเหลืออยู่แล้ว อยากประหยัด Hybrid Eco Pro ก็น่าจะตอบตอบโจทย์สำหรับชีวิตคนเมืองที่ใช้งานรถคันนี้ในทุกๆวันครับ อย่างที่บอกคันนี้เสียอย่างเดียว นั่นก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เวลาคุณขับขี่ด้วยโหมด electric หรือไฟฟ้า pure เนี่ย ระยะทางมันอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับ แค่ หกสิบ กิโลเมตรจากตัว paper นะครับ แต่ว่าพอวิ่งจริงแล้วไฟฟ้าล้วนเนี่ยอาจจะทำได้แค่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ หรือ สี่สิบ สามสิบ ปลายๆประมาณนี้ด้วยซ้ำ ซึ่งผมดูว่ามันอาจจะน้อยไปนะสำหรับใครที่อยากจะใช้ระบบไฟฟ้าเพียวๆในแต่ละวันกับชีวิตคนเมืองที่อาจจะอยากใช้ไฟฟ้าไปทำงานในตอนเช้าและกลับในตอนเย็น น้อยไปหน่อย ถ้าเพิ่มมาได้กว่านี้จะดีมากครับ และสำหรับเจ้า BMW สาม สาม ศูนย์ E M Sport คันนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครที่อยากจะสัมผัสความเป็นรถไฟฟ้าบวกกับเครื่องยนต์สันดาปที่ทำงานรวมกันให้ทั้งความสนุกสนานและความประหยัดเจ้ารถคันนี้น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ BMW สาม สาม ศูนย์ E M Sport สามารถไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศครับ วันนี้เวลาของ TomStory Car X Lifestyle ของจะหมดลงแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ อี พี หน้า วันนี้ทอมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย